โอ้โอละนะเพลินใจเมื่อไปอีสาน ทุกตรมดิ่งจมพ้นผ่าน สู่แดนอีสานถิ่นนี้ ออกจากเมืองกรุง มุ่งเลยสระบุรี อำเภอเสาไห้นั้นนี่ มีสาวร้องไห้จริงหรือ ราชสีมา ยังงามจับตาจับใจ ทุกคนมีความรักใคร่ สุขใจดังเขาเล่าลือ โอ้ขอนแก่นเอ๋ยมิเคยหมายมั่นก็คือ เจอคนงามสมชื่อ รักลือระรัวหัวใจ เมืองขอนแก่น เขาว่าแก่นไม้เป็นขอน มีผู้ชายแสนงอน ซุกซ่อนความรักเอาไว้ โอกาลสินธุ์รักรินจนแทบหมดใจ ร้อยเอ็ดนั้นมีความหมาย ฉุดใจรักให้ใฝ่ฝัน สุดแดนอีสาน อุบลสกลนคร หนองคายฉุดใจโน้มอ่อน อุดรซ่อนรักผูกพัน โอ้บุรีรัมย์ฝังจำใจอยู่เนิ่นนาน ไม่เคยลืมพ้นผ่านหน้าแดนอีสานเจ้าเอ๋ย เปิ้ลส่งเพลงนี้จากใจมาจากขอนแก่นแดนอีสานนะคะ ขอกราบสวัสดี ด้วยความคิดถึงครูบาอาจารย์พี่น้องชาววงโรงข้าวทุกคนนะคะ คิดถึงเปิ้ลกันบ้างไหมคะ